นิธิ เอียวศรีวงศ์ ถึงคุณสุลักษณ์ ศิวรักษ์ด้วยความนับถือ บทความชิ้นนี้นำมาจากมติชนออนไลน์ เผยแพร่เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา จัดทำและเผยแพร่ในรูปแบบเสียงอ่านโดยทีมงาน Ebook Can Talk เสียงอ่านโดยภัทร ภีรภาส ถึงคุณสุลักษณ์ ศิวรักษ์ด้วยความนับถือ โดยนิธิ เอียวศรีวงศ์ คุณสุลักษณ์ ศิวรักษ์ ปัญญาชนผู้มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งของไทย ได้เขียนจดหมายรักถึงคสช.โดยตรง และได้สรุปสาระสำคัญลงใน เฟซบุ๊ก ของท่าน ผมขอสรุปอีกทีหนึ่งไว้ดังนี้ ท่านไม่รังเกียจระบอบปกครองเผด็จการ อภิชนาธิปไตย ราชาธิปไตย หรือประชาธิปไตยแต่อย่างใด จะเป็นระบอบไหนก็ได้ เครื่องหมายคำพูดเปิด ถ้าระบอบปกครองใดๆก็ตาม หากมีผู้นำที่เข้มแข็งเฉลียวฉลาด และมีความเห็นแก่ตัวน้อย ทั้งยังมีความอ่อนน้อมถ่อมตัวอย่างจริงใจ พร้อมทางวิสัยทัศน์อันกว้างไกล โดยมีที่ปรึกษาที่สามารถและรู้จักฟังประชาชน นี่แลคือระบอบที่ดีที่สุด เครื่องหมายคำพูดปิด ก็ไม่ใช่ความคิดที่แปลกใหม่อะไร และที่จริง ไม่ต้องอ้างปราชญ์ฝรั่งเลยสักคนเดียวก็ได้ เพราะนี่คือสาระสำคัญของแนวคิดธรรมราชา ซึ่งเผยแพร่ในเมืองไทยจากอินเดียและลังกามาหลายร้อยปีแล้ว และแม้แต่การรัฐประหารทุกครั้งในเมืองไทย ก็มักอ้างหลักการข้อนี้เป็นพื้นฐานเสมอ กล่าวคือ ประชาธิปไตยไม่สำคัญเท่ากับความอยู่รอดและความรุ่งเรืองของประเทศไทย เครื่องหมายวงเล็บเปิด จึงไม่ต่างจากเจ้านายไทยนับตั้งแต่รัชกาลที่ห้าเป็นต้นมา ที่เสด็จข้ามน้ำข้ามทะเลไปศึกษาในยุโรป เพื่อแสวงหาคำยืนยันคติที่ชนชั้นสูงไทยยึดถืออยู่แล้ว ในภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน หรือรัสเซีย เครื่องหมายวงเล็บปิด หากคุณสุลักษณ์จะเขียนจดหมายรักถึงคสช.โดยตรง โดยมิได้นำสาระสำคัญมาเผยแพร่แก่สาธารณะ ไม่ว่าจะมีเนื้อหาอย่างไร ก็คงไม่ใช่ธุระของคนอื่นจะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย แต่เพราะเมื่อเผยแพร่แก่สาธารณะแล้ว ก็เท่ากับว่าจดหมายฉบับนี้มุ่งปราศัยกับคนไทยทั่วไปด้วย ผมถึงเห็นความจำเป็นต้องวิพากษ์จดหมายฉบับนี้ แนวทางการวิพากษ์ของผมในครั้งนี้ ผมเห็นความจำเป็นต้องเริ่มต้นด้วยวิธีที่ผมรังเกียจที่สุด นั่นคือพูดถึงบุคลิกภาพของผู้เสนอความเห็น แทนที่จะชี้ให้เห็นจุดอ่อนของความเห็น แต่ผมคิดว่าหากเริ่มด้วยวิธีนี้ จะทำให้เข้าใจจุดอ่อนของความเห็นได้ง่ายกว่า โดยเฉพาะในพื้นที่ซึ่งมีไม่มากนักของหนังสือพิมพ์รายวัน วิธีคิดของคุณสุลักษณ์ ศิวรักษ์นั้น เป็นวิธีคิดของนักศีลธรรมโดยพื้นฐาน หนักแน่นมั่นคง กับความเป็นนักศีลธรรมยิ่งกว่าผู้ที่ชอบอ้างศีลธรรมทุกคนในเมืองไทย อย่างน้อยก็เพราะคุณสุลักษณ์ไม่เคยอาฉวยอามิตรใดๆ ให้ตนเองหรือบริษัทบริวารเลย ผมไม่มีความรังเกียจนักศีลธรรม ซ้ำยังเห็นว่าเป็นสิ่งที่สังคมใดๆไม่ควรขาดด้วย แม้เราอาจไม่เห็นด้วยกับวิธีคิดของเขา แต่นักศีลธรรมคือผู้ที่คอยเตือนสังคมให้นึกถึงสิ่งสำคัญบางอย่างที่เรามักหลงลืมไป แม้เขาอาจเตือนอย่างตื้นเขินอยู่บ่อยๆก็ตาม แต่สิ่งที่เขาเตือนนั้นสำคัญ ซึ่งเราควรทบทวนให้ดี แม้แต่ไม่ยอมรับก็ยังต้องทบทวนอย่างรอบคอบ แต่ก็เหมือนกับนักศีลธรรมทั่วโลก วิธีคิดของคุณสุลักษณ์คือวิธีคิดที่ไม่มีบริบท ทุกอย่างถูกตัดสินได้ โดยไม่ต้องคำนึงถึงเงื่อนไขทุกด้านซึ่งกำหนดพฤติกรรมและความคิดของมนุษย์ ในจดหมายรัก คุณสุลักษณ์พูดถึงประชาธิปไตยของโรมันประหนึ่งว่าเป็นประชาธิปไตยเดียวกันกับที่เกิดในยุโรปตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบแปด เป็นต้นมา แต่ทั้งฐานคิดและแนวทางปฏิบัติของประชาธิปไตยโรมันและหลังปฏิวัติฝรั่งเศส ไม่ได้เป็นระบอบเดียวกัน แม้จะใช้ชื่อเดียวกันก็ตาม อีริก ฮอบส์บอม เรียกการปฏิวัติที่เกิดในคริสตศตวรรษที่ สิบแปด ว่าเป็นการปฏิวัติแฝด นั่นคือการปฏิวัติทางการเมืองและสังคมในฝรั่งเศส และการปฏิวัติอุตสาหกรรมในอังกฤษ สาระสำคัญไม่ใช่เพราะการปฏิวัติแฝดนี้เกิดในเวลาเดียวกัน แต่เพราะหนึ่ง การปฏิวัติทั้งสองมีผลเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนในยุโรปตะวันตกทั้งในแนวกว้างและลึกอย่างไพศาล และสอง ในที่สุดแล้วการปฏิวัติทั้งสองผสานเข้าหากันและกลายเป็นปัจจัยสำคัญทางการเมืองสังคมวัฒนธรรม และเศรษฐกิจให้แก่กันและกันอย่างแยกไม่ออก ผมขอยกตัวอย่างเพียงอย่างเดียว คือการเกิดและขยายตัวอย่างรวดเร็วและกว้างขวางของกระดุมพี ซึ่งมีอำนาจทางเศรษฐกิจเหนือเจ้าศักดินาเดิม จึงอาจรื้อทำลายขนบประเพณีทางชนชั้น ซึ่งเจ้าศักดินาได้ประโยชน์ลงได้ แย่งอำนาจทางการเมืองมาไว้ในมือตน เพื่อขยายผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของตนไปทั่วโลก สร้างระบอบประชาธิปไตยซึ่งไม่เพียงแต่ลดหรือสลายอำนาจของพระเจ้าแผ่นดินและเจ้าศักดินาลงเท่านั้น แต่ที่เป็นภัยอันน่ากลัวแก่กระดุมพีมากกว่าคือ ต้องกีดกันคนชั้นล่างซึ่งถูกการปฏิวัติอุตสาหกรรม เปลี่ยนให้กลายเป็นแรงงานที่ยากจนข้นแค้น และไร้ความมั่นคงในชีวิตออกไปจากอำนาจทางการเมืองด้วย เงื่อนไขทั้งหมดเหล่านี้ไม่มีในสมัยโรมัน ประชาธิปไตยของโรมันจะมีความหมายอย่างไรก็ตาม แต่ไม่ได้มีอะไรเหมือนประชาธิปไตยของยุโรปตะวันตกในศตวรรษที่สิบแปดเลย ยกเว้นแต่ชื่อ เพราะโรมันไม่มีกระดุมพีจำนวนมากเท่านั้น ไม่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมที่ปลดปล่อยหรือถีบส่ง แรงงานจากท้องไร่ท้องนาเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรม จักรวรรดินิยมของโรมันจึงมีระบอบขูดรีดที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงจากจักรวรรดินิยม ยุโรปตะวันตก และที่ยิ่งกว่าปัจจัยทางเศรษฐศาสตร์การเมือง จักรวรรดิโรมันไม่ใช่รัฐประชาชาติ ในขณะที่รัฐต่างๆในยุโรปตะวันตก นับตั้งแต่ อย่างน้อย ต้นศตวรรษที่สิบเก้าเป็นต้นมา ได้กลายเป็นรัฐประชาชาติหมดแล้ว รัฐเดียวในประวัติศาสตร์มนุษยชาติที่ยอมรับความเป็นเจ้าของรัฐของพลเมืองอย่างเสมอภาค แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่สำคัญเท่ากับว่าเมื่อเศรษฐกิจและสังคมได้เปลี่ยนไปถึงขั้นนี้แล้ว สูตรของซิเซโร เครื่องหมายวงเล็บเปิดการถ่วงดุลระหว่างประชาธิปไตยบวกอภิชนาธิปไตยบวกราชาธิปไตย เครื่องหมายวงเล็บปิด ยังเป็นคำตอบให้แก่ยุโรปได้ อีกหรือ เป็นไปได้หรือที่ในยุโรปตะวันตก ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สิบแปดลงมา ที่รัฐบาลนั้นควรปกครองโดยอาศัยวุฒิสภา เครื่องหมายวงเล็บเปิดสภาของอภิชน เครื่องหมายวงเล็บปิด โดยที่ราษฎร ย่อมได้อิสรภาพ แต่ราษฎรแทบไม่มีส่วนในทางพฤติกรรมการเมือง คำตอบของซิซิโรใช้กับเมืองไทยในคริสตศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดได้หรือ สภาของอภิชนในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว เครื่องหมายวงเล็บเปิด และหากคสช.ยังมีอำนาจอยู่ต่อไปก็คงในรัฐธรรมนูญฉบับถาวรด้วย เครื่องหมายวงเล็บปิด ตั้งอยู่ได้ด้วยอำนาจแห่งวาทศิลป์ของซิซิโร และสุรักษ์ศิวรักษ์ หรือ อำนาจเผด็จการทหารกันแน่ ท่ามกลางความบกพร่องมากมายของประชาธิปไตย ที่ต้องเปิดพื้นที่ทางการเมืองให้แก่ประชาชนส่วนใหญ่ที่ถูกเหยียดว่าเป็นควาย มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้หรือ ในอังกฤษ ซึ่งเหล่าอภิชนสามารถรักษาสถานะ เครื่องหมายวงเล็บเปิดอย่างน้อยทางสังคมสังคมเครื่องหมายวงเล็บปิด ก็กลุ่มตนไว้ในสถาบันโบราณทั้งหลายเช่น สภาขุนนางมหาวิทยาลัย ราชสมาคมต่างๆสนามกีฬา และอื่น พอมาถึงครึ่งหลังของคริสตศตวรรษที่สิบเก้า พื้นที่หวงห้ามเหล่านี้ก็เริ่มพังทลายลง ต้องเปิดให้ลูกหลานควาย เข้าไปจับจองที่นั่งกันอย่างเสมอหน้ากับอภิชน จนแม้แต่สภาขุนนางเองก็คงจะอยู่รอด ก็คงจะอยู่ไม่รอดไปในครึ่งแรกของศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนี้แน่ ราคาที่อังกฤษต้องจ่ายเพื่อกีดกันไม่ให้ประชาธิปไตยแบบใหม่ขยายตัวได้นั้นแพงมาก แต่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงในเมืองไทย นั่นคือตลอดปลายศตวรรษที่สิบแปดและครึ่งแรกของศตวรรษที่สิบเก้า อังกฤษอาจเป็นสังคมที่มีการจราจรมากที่สุดในโลก เกิดขึ้นในเมืองใหญ่ๆอันเป็นแหล่งอุตสาหกรรมเกือบ ทุกวัน เครื่องหมายวงเล็บเปิด อี พี Thompson บรรยายความปั่นป่วนนี้ไว้อย่างละเอียดใน The Making of the English Working Class เครื่องหมายวงเล็บปิด ไม่มีใครปฏิเสธว่าประชาธิปไตยนั้นมีจุดอ่อนและข้อบกพร่องอยู่ไม่น้อย ที่เห็นได้ง่ายๆก็คือประชาธิปไตยนั้นปกป้องตนเองได้ไม่ดีนัก มีแต่หลักความชอบธรรมซึ่งแสดงออกด้วยกระบวนการต่างๆเช่นการเลือกตั้งเสรีเสรีภาพของสื่อ สิทธิเสมอภาคของพลเมือง เครื่องหมายวงเล็บเปิดอย่างน้อยในทางการเมือง เครื่องหมายวงเล็บปิด หรืออื่น กระบวนการเหล่านี้อาจถูกฉ้อฉลได้ หรือยังไม่ถูกทำให้เป็นสถาบันเพียงพอที่จะปฏิบัติหน้าที่ของตนในระบอบประชาธิปไตยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประชาธิปไตยจึงเพลี่ยงพล้ำแก่ศัตรูอยู่บ่อยครั้ง ศัตรูสำคัญคือกองทัพซึ่งล้มล้างระบอบประชาธิปไตยในประเทศกำลังพัฒนาอยู่เสมอ เครื่องหมายวงเล็บเปิด แต่ก็ลดน้อยลงมากในปัจจุบัน นอกจากนี้กองทัพประจำการสมัยใหม่คุกคามความมั่นคงของทุกระบอบ รวมทั้งราชาธิปไตยด้วย สาธารณรัฐเกือบทุกแห่งเกิดจากกองทัพประจำการสมัยใหม่ทั้งนั้น เครื่องหมายวงเล็บปิด ศัตรูสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ คณะบุคคลซึ่งผูกขาดอำนาจทางการเมืองในรูปของพรรคการเมือง หรือผูกขาดอำนาจทางเศรษฐกิจโดยปราศจากการถ่วงดุลตรวจสอบจากฝ่ายอื่น คุณสุลักษณ์พูดถึงคณาธิปไตยของทุนขนาดใหญ่ในประเทศประชาธิปไตยตะวันตก ซึ่งจริงอย่างไม่มีใครปฏิเสธได้ โดยเฉพาะเมื่อต่างสมาทานอุดมการณ์ของลัทธิเสรีนิยมใหม่ในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เป็นต้นมา แต่หากคุณสุลักษณ์คำนึงถึงบริบทให้มากขึ้น ก็จะเห็นได้ว่า เสรีนิยมใหม่ไม่ได้ครอบงำนโยบายเศรษฐกิจเฉพาะของประเทศประชาธิปไตยเท่านั้น แต่ครอบงำระบอบปกครองทุกประเภท ไม่เว้นแม้แต่ราชาธิปไตยและเผด็จการทหาร แต่ในขณะเดียวกัน หนังสือวิชาการที่โต้งานของ เอฟ เอ ฮเยก บิดาของเสรีนิยมใหม่ ตีพิมพ์ในประเทศ ตีพิมพ์ในประเทศประชาธิปไตย เครื่องหมายวงเล็บเปิด รวมอินเดีย เครื่องหมายวงเล็บปิด มากที่สุด และน่าสังเกตว่าแทบไม่มีที่ตีพิมพ์ในประเทศเผด็จการ เครื่องหมายวงเล็บเปิด แม้แต่คอมมิวนิสต์ เครื่องหมายวงเล็บปิด เลย องค์กรทางสังคมและพรรคการเมืองที่ต่อต้านเสรีนิยมใหม่ก็ผุดขึ้นในประเทศประชาธิปไตยมากที่สุด จึงไม่แปลกที่การพังสลายของเศรษฐกิจสหรัฐและ อี ยู จะถูกคนในประเทศนั้นชี้ให้เห็นว่าเป็นผลจากความไร้เหตุผลของลัทธิเสรีนิยมใหม่นั่นเอง รวมทั้งความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมที่สูงขึ้นในประเทศตะวันตก ซึ่งคุณสุลักษณ์ยกขึ้นมา ก็ล้วนเป็นผลจากการศึกษาของคนในระบอบประชาธิปไตยตะวันตกเอง พลังของระบอบประชาธิปไตยที่เหนือกว่าระบอบปกครองอื่นจึงอยู่ตรงนี้ นั่นคือระบอบประชาธิปไตยเท่านั้นที่แก้ไขความผิดพลาดของตนเองได้ แม้ต้องใช้เวลา และอาจถึงกับต้องหลั่งเลือดและน้ำตาของคนเล็กคนน้อยไปเป็นอันมาก แต่เลือดและน้ำตาของคนเล็กคนน้อย จะหลั่งอย่างไม่หยุดตลอดไป ภายใต้ระบอบอภิชนาธิปไตย และราชาธิปไตย หรือเผด็จการทุกรูปแบบ คิดอย่างมีบริบทก็คือ ประชาธิปไตยเท่านั้นที่ปรับตัวได้ง่ายกว่าระบอบปกครองอื่น ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของโลกปัจจุบัน ไม่มีระบอบปกครองอะไร ที่ไม่ต้องปรับตัว แต่ศักยภาพในการปรับตัวของระบอบอื่นเกือบเป็นศูนย์ จึงต้องผ่านการนองเลือดที่ไม่จำเป็นเสมอ ปรัชญาการศึกษาของผู้ดีอังกฤษในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ก็คือ ไม่มีอะไรใหม่ เกิดขึ้นในโลกอีกแล้วหลังกรีกโรมัน อันเป็นคติที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยเรเนซองส์ แต่มีผลต่อการจัดการศึกษาชั้นสูงในอังกฤษสืบมาอีกนาน ไม่ใช่เฉพาะเนื้อหาที่ใช้เล่าเรียนกันเท่านั้น แต่รวมถึงการจัดการศึกษาเพื่อสร้างอภิชนที่ต้องมีหน้าที่นำผู้อื่นด้วย ผมเห็นว่าเป็นความคิดที่เหลวไหล เครื่องหมายวงเล็บเปิด และแม้ในอังกฤษปัจจุบันเองก็มีคนเห็นว่าเหลวไหลเป็นส่วนใหญ่ เครื่องหมายวงเล็บปิด แต่เป็นความคิด และระบบการศึกษาที่เหมาะจะสร้างนักศีลธรรม ซึ่งไม่ถูกเรียกร้องให้มองบริบทและเงื่อนไขซึ่งแปรเปลี่ยนไปตลอดเวลา คัมภีร์เล่มเดียวใช้ชี้เป็นชี้ตายคนอื่นได้ทั้งโลกชั่วกัลปวสาน ที่มามติชนรายวัน สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด บทความโดยสุลักษณ์ บทความโดยนิธิ เอียวศรีวงศ์ ตอบสุรักษ์ ศิวรักษ์